ครับก็เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเพิ่ง ได้รับ เมื่อเช้าเช้านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว set up ตำแหน่งกล้องให้ เหมาะสมก่อนแล้วกันนะครับ ได้รับเมื่อเช้านี้ นะครับห่อ bubble มาอย่างดีนะครับ ก็ หมุนกล่องมีเสียงเล็กน้อยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็น GoPro Max นะครับที่ผมคิดว่า มันน่าจะเหมาะนะครับกับ การใช้งานของอาจารย์ธิติมาก นะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยอาจารย์ธิติ มักจะถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับตัวการเล่นนะครับ ตัว เอ่อ อี ยู ซี หรือ Electric Unicycle นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เวลาได้กล่องมาเนี่ย เอ่อค่อนข้างจะมีเสียงดังในกล่องไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนกัน หรือว่าทางร้านเขา เอากล้องมาตรวจสอบ นะครับอ่ะ นะครับกล่องก็เป็น ลักษณะนี้เดี๋ยวจัดแสงนิดนึงนะครับจะได้ไม่แกลจนเกินไปอ่ะ กล่องก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ GoPro Max อ่ะ ท้ายกล่องก็ เอ่อ ก็ซีลซีลมานะนะครับ กล่องมีการซีลแล้วก็มี ใบประกันนะครับส่วนของลูกค้ามาด้วย เก็บไว้ก่อน นะครับมี รอยมันแปะขยับกล่องดูก็ ดูแน่นหนาดีเดี๋ยวเราก็มาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็น GoPro Max นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเปิดกันเอาเปิดก็ดึงดึงสลากตรงนี้เลยนะครับ ดูนะ ดึงนี้นะครับ ดึงนี้เลยนะ อืม อืม แกะกล่องออกเลยนะครับ อุ้ย อ่าระหว่างที่ดึงก็จะมีเป็น ใบนะครับ GoPro Max ตัวนี้นะครับเป็นร้านกินโกะนะครับกินโกะทาว นะครับก็ส่งมาไวเหมือนกันนะครับ แล้วลากมา อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็คือ มีกล่องซึ่งดูแลข้างใน บอแบและไม่มีอะไรแล้วก็เป็นตัว GoPro Max นะครับ ซึ่งก็นะครับจะให้ติดเปิดไฟด้านข้างนี้นิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ เพิ่งได้รับมาเล่นเดี๋ยวก็จะไปเล่นละ <laughs> เดี๋ยวจับชาร์จแบตนะครับ ก็ตัวอุปกรณ์ก็จะมีสติกเกอร์แปะ กันรอยจอตัวนี้ไว้นะครับ อ่า แล้วก็หลายท่านบอกว่าให้สังเกตตรงบริเวณ เลนส์นะครับว่ามีรอย ถลอกหรือรอย scratch หรือไม่ก็ไม่มีนะครับ ก็โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูในในกล่องกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เปิดกล่องมานะครับ อันดับแรกก็จะเจอเป็น GoPro Plus Unlimited Cloud Storage นะครับ อ่าโอเคนะครับ มีรายละเอียดตัวนี้เก็บไป มี คู่มือนะครับ step ตั้งแต่ หนึ่ง ติดตั้ง GoPro App สอง ก็นะครับขันตัวนี้ออกมานะครับ สาม ก็เปิดแบตเตอรี่อ่ะก็ว่าไปใส่แบตเตอรี่นะครับอ่ะจอสั่นนิดนึง จากนั้นก็เป็น Notice นะครับ มีการติดตั้งที่หมวกนะครับ จะต้องติดตั้งยังไง นะครับ ติดตั้งแนะนำให้ติดตั้งเป็นฐาน นะครับ เป็นฐานก่อน จากนั้นก็ใช้ ตัวเนี้ยสไลด์เข้าฐานไปนะครับ แล้วก็ ก็มีหลายใบแล้วเกินมีสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์มาให้ด้วย แล้วก็มี คู่มือนะครับ คู่มือก็หนาเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรอาจารย์ธิติศึกษามาพอสมควรแล้วนะครับ ก่อนจะใช้งาน ก่อนจะซื้อสินค้าทุกอย่างอาจารย์ธิติจะศึกษาก่อน เปิดมานะครับ กล่องเปิดมาด้านนี้ ก็จะเป็นอ๋อก็คงเป็นคู่มือ แล้วก็บอกนะครับ อุปกรณ์ที่มันมีฝาครอบนะครับ อุปกรณ์ฝาครอบตัวนี้จำเป็นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเพราะเพราะอะไร แล้วก็มีซองมาอันหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะให้ติดตั้งตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เพราะว่า GoPro ตัวนี้อ่ะ ในซองนี้มีอะไรบ้างนะครับดำเหมือนกันนะมองไม่ค่อยเห็น ซองนี้นะครับเป็นที่ใส่ GoPro แต่เขาก็ จะมีฝาครอบ ฝาครอบตัวนี้ ฝาครอบ ให้มานะครับ ตัวฝาครอบเนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าตัว GoPro เองเนี่ย ตัวเลนส์นะครับมีลักษณะโค้งแบบนี้นะครับเขาจะ ง่ายต่อการ scratch ก็เห็นไหมครับว่ามันนูนนูนออกมานะครับ การที่นูนออกมาถ้าเราไปวางเผลอวางกระแทกบนพื้นผิวที่ไม่เรียบเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ ตัว GoPro เนี่ยมีโอกาสที่จะเลนส์เป็นรอย เมื่อเลนส์เป็นรอยเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อคุณภาพนะครับในการใช้ใช้งานนี่ต้องบอกตามตรงนะครับ ดังนั้นคนที่จะใช้ GoPro พวกนี้ถ้า ไม่จำเป็นเนี่ยก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ติครอบตัวนี้ไว้ก่อนสองอันนะครับกันมัน scratch เดี๋ยวค่อยลอกพลาสติกอีกทีหนึ่งจากนั้นตัวหลังจากที่ถุงนะครับบรรจุไอตัวโดมพลาสติกมาแล้วมันก็จะมี แกะออกมานะครับก็จะเจอฝาครอบ ฝาครอบชนิดที่คุณไม่ต้องการครอบโดมการครอบโดมตัวพลาสติกเนี่ยนะครับต้องต้องเข้าใจหลัก นิดนึงว่าพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกที่ไม่ได้เคลือบการสะท้อนแสงเอาไว้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราครอบพลาสติกตัวนี้เราเอาไปเล่นในเฉพาะที่มีแดดสูงๆเนี่ยนะครับแดดสูงๆมันจะเกิดเวลามันมาสะท้อนนะครับกับวัสดุที่เป็นพลาสติกที่ไม่ได้เคลือบการสะท้อนแสงไว้เนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่า flare นะครับ flare ก็คือก็จะเกิดการสะท้อนทำให้เราเห็นแสงที่ถ่ายเป็นวงๆนะครับตัวนี้นะก็ให้พิจารณาแล้วกันแต่ถ้าเกิดอยากได้แสงสวยแล้ว เราคิดว่าเราไม่ถือกล้องเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาไปกระทบกระแทกก็แนะนำว่า ใช้ฝาปิดตัวนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ภายในกล่องก็จะมีอะไรบ้างนะครับภายในกล่องก็จะมี ตัวเอ่อเดี๋ยวนะครับ ตัวฐานนะครับฐานนี้เป็นฐานแบบงอก็น่าจะเหมาะกับการติดหมวกกันน็อกนะครับก็คือ เอา GoPro ออกจากฐานตัวนี้แล้วก็มาเสียบนะครับก็คือ เดี๋ยวนะครับ ดึงยาง ดึงยางนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ดันออก อืม เอากล่องเก็บก่อนก็ได้แบบนี้ แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็ เลื่อนเข้าฐานอย่างนี้ นะครับ อืมนะครับ ก็เป็นกาวแบบ สาม เอ็ม วี เอช บี เดี๋ยวจะให้ติอาจจะไปติดใน หมวกกันน็อกใบใหญ่ก็ได้นะครับที่รีวิวไว้ในคลิปเมื่อวาน นะครับตัว GoPro เองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อ่ะเพิ่มเติมนะมีแค่นี้ ก็คือจะมี ตัว เดี๋ยวปรับมุมแสงนิดนึงนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของ GoPro เนี่ย รุ่น Hero รุ่น GoPro Max นะครับเขาก็จะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าแบตเตอรี่ปกติของตัว GoPro เพราะว่าแบตเตอรี่ปกตินะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูแล้วกัน ไอ้นี่ GoPro ห้า ที่อาจารย์ธิติใช้งานอยู่นะครับ แบตเตอรี่มันก็จะ ประมาณนี้ ลองเทียบให้ดูนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะใหญ่กว่ากันนิดเดียว เพราะว่าถ้าเราเทียบ ความกว้างเนี่ยแบตเตอรี่รุ่นเดิมมันจะกว้างกว้างกว่า แต่ว่าแบตเตอรี่ รุ่นใหม่มันจะสูงกว่า ก็คือความจุก็จะมากมากกว่า เอาเทียบกันง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าการที่ใช้กล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยแน่นอนครับในใช้พลังงานค่อนข้างเยอะกว่า นะครับ นะครับ เทียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ อ่าโอเค นี่เป็นสายชาร์จ ตัว GoPro ตัวนี้นะครับใช้ อ่านี่ครับฝาปิดแบบใหญ่นิดนึงนะครับ ดึงสลักนี้ออกให้เกิดสีแดง สีแดงแสดงว่ายังปิดไม่สนิท นะครับ แล้วก็ดึงออกมันปกติเลยนะครับ ดึงออก แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ตัว GoPro ก็จะมีเขาเรียกว่า แผ่นซีลอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อซีลพวกแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ มันจะคล้ายๆใช้แรงกดนะครับ ถ้าเราเอามือกดลงไปเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้แรงอัดนะครับ เพื่อให้ตัวแผ่นตัวนี้ที่เป็นแผ่นยางเนี่ยมันซีลบริเวณรอบนี้ นะครับ ซึ่งรอบนี้มันก็คือตัว อุปกรณ์หรือเครื่องของตัว GoPro นะครับ ก็จะมีแบตกับที่ใส่ micro เอส ดี card แค่นั้นเอง แล้วก็ช่องนะครับที่ให้มาก็จะเป็นเฉพาะตัว อะไรครับ ตัว ยู เอส บี Type C ถามว่า Type C เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเมื่อเปรียบเทียบกับ ตัวกล้อง เดิมที่มีอยู่ ตัวเดิมมันจะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ นั่นก็แสดงว่าตัว GoPro ถ้าเป็น Hero นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hero ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยเขาก็สามารถที่จะต่อนะครับ จอออกจอนอกได้เพราะมี เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ว่า GoPro Max เนี่ยจะไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีการทดลองของหลายหลายค่ายหลายช่องเขาบอกว่า ตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงเนี่ยของตัว GoPro นะครับ ที่อันละ สองพัน บาทเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น เดี๋ยวได้ติคนให้ดูก่อน ก็คืออันนี้ นะครับ อันนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ เสียบแล้วบันทึกเสียงได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองให้ดูในคลิปหลังแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องให้ดูคร่าวๆก่อนว่า GoPro มีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จุดเด่นเขาก็คือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่ก็สามารถจะมีโหมด ถ่ายได้เหมือนกับกล้อง Hero โดยปกติ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เขาถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้นะเขาก็จะเน้นไปที่ตัว สามร้อยหกสิบ องศาเป็นหลัก แต่จุดเด่นก็คือมีพวก Time Warp มีพวก การสั่นที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันพวก Hyperlapse Time Lapse อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการสั่นที่สามารถที่จะตั้งแนวระนาบ นะครับ คือตั้งแนวระนาบน้ำไม่ได้ คือถ้าเราถ่ายแบบนี้ปุ๊บเราโยกกล้องแบบนี้นะครับ ภาพก็ยังอยู่ที่เดิม ภาพจะไม่สั่นแบบนี้ ซึ่งกล้องแบบเดิมไม่สามารถจะทำงานได้ แล้วก็ตัวไมค์จะสังเกตนะครับว่ามีไมค์ที่ชัดเจนที่ด้านหน้า ด้านนี้ก็คือ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านะครับ แต่โดยปกติถ้าเราถ่ายตัวเราเองนะครับ ถ้าเราถ่ายตัวเราเองเราจะเอาตัวนี้ไปด้านหน้าเพราะเราจะได้เห็นด้วย ในเดียวกันถ้าเกิดเราถ่ายด้านหน้าเราก็จะเอากล้องหลังนี่เป็นตัวนี้เพราะว่ามีสองกล้อง ดังนั้นอาจารย์ธิติก็บอกว่ากล้องที่ไม่มีจอเป็นด้านหน้าแล้วกันนะครับ และจ้องที่มีกล้องที่มีจอเป็นด้านหลังนะเพื่อความสะดวกในการ identify นะครับ จากนั้นเนี่ย ลักษณะของตัว GoPro Max นะครับ มันเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามร้อยหกสิบ องศาก็คือว่ามันจะทำการเอาภาพด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมารวมกัน นะครับ แต่เนื่องจากตัวเลนส์สองตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ชิดติดกันพอดี นะครับ มันจะเกิดแกลบ แกลบก็คือความกว้าง เท่ากับความกว้างของตัวกล้อง ดังนั้นนะครับ ดังนั้น ในการที่เราจะถ่ายภาพ จากกล้อง GoPro เนี่ยนะครับ ให้ได้ตามที่ ยูทูบเบอร์ทั้งในและต่างประเทศเขาถ่ายเขาถ่ายกันนะครับ เดี๋ยว อาจารย์ธิติค้นของก่อน ไม่แน่ใจเก็บอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน อ่าไม่มีอ่าไม่เป็นไรครับ เราจะต้องหาอุปกรณ์หรือไม้เนี่ยนะครับ หรือฐานยึดเนี่ยที่ นะครับอาจารย์ธิติอ่ะปลดตัวนี้ออกไปก่อน ที่มีความกว้าง นะครับ ที่มีความกว้างเนี่ย ไม่เกินตัวขอบนี้นะครับ หมายถึงว่าเวลาคุณเอาไม้มาติดตัวนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีของ GoPro ตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเรา release ตัวนี้ออกนะครับ เรา release มันออกก่อนนะครับ ตัว GoPro เนี่ยเขาจะมีฐานยึดตัวนี้มาให้ เป็นอยู่ที่ตัวกล้องเลย นะครับ แปะดูเหมือนจะใช้แม่เหล็กนะครับยึดนะครับ การที่เขาใช้แม่เหล็กเนี่ย มันก็จะมี ข้อดีคือว่ามันสามารถยึดแล้วเวลาเราเขย่าเนี่ยมันก็จะไม่แกว่งออก นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาฐาน ที่ใช้ยึดติด GoPro โดยทั่วไปมาติดที่ตัวนี้ได้ แต่ฐานนั้นนะครับ ความกว้างจะต้องไม่เกิน ตัวขอบของตัว GoPro Max ตัวนี้ ถ้าเกิดมันเกินปุ๊บนะครับ ตัวกล้อง ด้านหนึ่งถ่ายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือจากมุมนี้นะครับ ไปถึงมุมนี้ มันก็จะเห็นตัวฐานนะครับ นะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ไขที่ทำให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพจากตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วได้ภาพที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ เราไม่เห็นตัวฐานจับ วิธีการแนะนำก็คือว่าตัวหัวจับที่จะนำมาเชื่อมต่อกับตัวตัวนี้นะครับ เราจะต้องหาหัวจับหรือหัวยึดเนี่ยที่มันมีความกว้าง ไม่เกินความกว้างของตัว GoPro อันที่สองตัวไม้เนี่ย จะต้องมีความกว้างที่ไม่เกินตัวนี้ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากทฤษฎีนะครับว่าด้วยตอนที่เราเรียน คณิตศาสตร์สมัยปริญญาตรีนะครับ เขาบอกว่าเส้นเส้นคู่ขนานสองเส้นเนี่ยนะครับ เมื่อเขาคู่ขนานกันไปยิงไปไกลๆในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะดูเหมือนว่ามันจะบรรจบกันนะครับที่ infinity สมัยที่เราเรียนคณิตศาสตร์แล้วกันดังนั้นถ้าเกิดเรามีไม้ เซลฟี่ที่มันยาวเพียงพอ จนจนเข้าข่ายที่เรียกว่า infinity นะครับ infinity นะครับ เราก็จะมองเวลาเราถือไม้เนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นไม้ตัวนั้นเราจะมองเห็นแค่มือจับนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของภาพนะครับที่ได้จากเจ้าตัว GoPro Max กันนะครับภาพตัวนี้นะครับก็จะเป็นภาพในลักษณะที่อาจารย์ธิติเนี่ยพยายามที่จะทำการแพนภาพนะครับเพื่อที่จะ ได้มุมต่างๆนะครับ จะเห็นว่าตัวมุมภาพของตัว GoPro เนี่ย นะครับ GoPro Max เนี่ยมันจะให้มุมภาพที่ ค่อนข้างสวยนะครับกว้างถึงแม้ว่าตัวความละเอียดที่ได้เนี่ยจะเป็นแค่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับก็คือเป็นเทียบเท่าก็คือ Full เอช ดี แต่ว่าลักษณะของภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควร นะครับในการใช้ตัว GoPro Max เนี่ยนะครับผู้ใช้สามารถที่จะทำการ transition หรือว่าเปลี่ยน มุมมองนะครับหรือว่าการเลือกมุมมองได้ นะครับโดย เลื่อนนะครับตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของภาพก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยอาจารย์ธิติค่อย เอ่อเขาเรียกว่า จะเอาวิธีการนะครับง่ายๆในการที่เราจะ ทดลอง ใช้ เขาเรียกว่าทดลองตัดต่อภาพในตัวแอปแอปพลิเคชันของ GoPro ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับที่เราสามารถที่จะ ตกแต่งภาพจากมือถือได้ จะสังเกตเห็นนะครับว่าในบางช่วงที่มีแสงสะท้อนเข้ามาเนี่ยก็จะมีแสง flare นะครับส่องเป็นช่วงๆนะครับ มุมนี้อาจารย์ธิติก็เป็นมุมที่ชอบมากนะครับแล้วก็อยากถ่ายมานานแล้วซึ่งตัว GoPro ธรรมดานะครับ GoPro Hero เนี่ยไม่สามารถจะตอบโจทย์นะครับในส่วนตัวนี้ของอาจารย์ธิติได้เลย นะครับก็เลยเป็นที่มาของการ ลงทุนเขาเรียกว่ากั้นใจนะครับซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นก็ได้ราคาที่ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทซึ่งตอนเปิดตัว GoPro Max เนี่ยราคามันไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับตอนนี้ก็ประกันศูนย์นะครับ ก็ถือว่าโอเค ภาพที่ได้เนี่ยนะครับแล้วความละเอียดเนี่ยอาจารย์ธิติคิดว่าค่อนข้างดีนะครับเราสามารถทำการ zoom in zoom out นะครับเพื่อ ทำให้เราเหมือนว่าเราเร่งความเร็วอยู่ก็ได้ หรือเราจะชะลอความเร็วก็ได้ นะครับ แต่ว่าในการเลือกเฟรมของภาพเนี่ยให้จำไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดภาพถ้าตัวบุคคลเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงตรงกลางนะครับ ก็คือเราแบ่งความกว้างของภาพเนี่ยเป็นสามส่วนนะครับ โซนที่หนึ่งก็คือซ้ายสุด โซนที่สองก็คืออยู่ตรงกลาง โซนที่สามก็คืออยู่ทางขวามือ เท่าๆกันนะ ลากเส้นในแนวดิ่งมา เราจะเห็นว่าถ้าเกิดคนอยู่ในโซนสองเนี่ยนะครับ รูปร่างของคนเนี่ยจะไม่จะไม่เพี้ยนนะครับ จะไม่มีการผิดเพี้ยน แต่ถ้าเกิด เราเอาตัวคนเนี่ยไปอยู่ในโซนหนึ่งหรือโซนสามเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ก็จะมีความผิดเพี้ยนของภาพเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ นั่นก็เป็น จุดหลักๆที่เวลาเรา ตัดต่อหรือเราเลือกนะครับตำแหน่งของภาพหรือเราทำการ marker ไว้เนี่ยเราก็ต้อง ใส่ใจในจุดนี้ด้วย นะครับ ก็ ในการถ่ายครั้งนี้อาจารย์ธิติตั้งตัว แสงนะครับให้เป็น บวกบวก หนึ่งจุดห้า เอาไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยตัว GoPro เนี่ยเขาจะเป็นกล้องที่มีความชัดนะครับ ก็คือชัดทางภาพ แต่การชัดทางภาพเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากวัตถุที่ห่างจากตัวกล้องไปประมาณตั้งแต่ ประมาณหนึ่งฟุตแล้วกันตีไปง่ายหนึ่งฟุต จากนั้นก็จะชัดตลอด การชัดตลอดมันทำให้กล้องจะต้องทำการโฟกัส ทุกมุมของภาพนะครับ ในขณะเดียวกันกล้องก็ต้องทำการอะไรครับ ปรับแสงนะครับ ซึ่งตัว GoPro ไม่ได้มีฟังก์ชันเหมือนในกล้องโดยปกติที่จะสามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าโฟกัสเฉพาะใบหน้าของคนได้นะครับ แต่เขาจะต้อง วัดแสงเฉลี่ย ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำการบวกนะครับ แสงขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้ตัวเราจะดำก็ได้ เพราะว่าในถ่ายในที่กลางแจ้ง แต่ถ้าเกิดแสงโดยรวมนะครับ มีความสม่ำเสมอเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบวกแสงเข้าไป นะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่อาจารย์ธิติชอบมากนะครับ เราสามารถที่จะทำการ track นะครับ ตัว ภาพได้สมมุติว่ามีคนเนี่ยนะครับ เคลื่อนไหว มาทางด้านหลังเรา นะครับ เดี๋ยวสักพักจะเห็นฉากจักรยานที่วิ่งผ่านอาจารย์ธิติไปนะครับ เราก็สามารถที่จะหันหรือว่า track นะครับ คนคนนั้นได้เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นเนี่ยนะครับ เป็นภาพจักรยาน เดี๋ยวจักรยานจะวิ่ง มาจากด้านหลังที่อาจารย์ธิตินะครับ อาจารย์ธิติก็สามารถที่จะ track ดูได้ว่าการเคลื่อนไหวจักรยานเขาเป็นอย่างไร อันนั้นก็เป็นจุดเด่นของตัวกล้องนะครับ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ย ถ้าเราอยากได้มุมไหนเราจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนกล้องไปที่มุมนั้นนะครับ ถ้าเราอยากถ่ายภาพด้านหน้า เราก็เคลื่อนกล้องไปไว้ที่ด้านหน้า อยากได้ด้านหลัง ก็จะเคลื่อนกล้องไปไว้ด้านหลัง ถ้าสังเกตดีๆตรงมือจับของอาจารย์ธิติเนี่ยนะครับ จะ ยังเห็นการซ้อนภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าตัว ไม้เซลฟี่ของอาจารย์ธิติเนี่ยมีความยาวเพียงแค่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับซึ่งโดยทฤษฎีเนี่ยที่อาจารย์ธิติเคยคำนวณให้ดูแล้วเนี่ยนะครับมันควรจะต้องยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไป นะครับยิ่งยาวมากๆก็จะได้มุมที่ค่อนข้างดี ซึ่งถ้ายาวมากก็เรา ดันมันไปเหนือหัวเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นภาพคล้ายๆกับมีโดรนนะครับบินนะครับเพื่อติดตามเรานะก็ถือเป็น มุมภาพที่ค่อนข้าง น่าสนใจมุมภาพนี้อาจารย์ธิติอยากอยากได้มานานแล้วนะครับเป็นภาพที่ เก็บตำแหน่งของขาแล้วก็วิวในส่วนที่ต่ำนิดนึง นะครับแต่ว่าก็ ภาพเนื่องจากโซนของภาพเนี่ยอยู่ในโซน หนึ่งกับสามมันก็จะมีความผิดเพี้ยนของภาพไปบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่าน่าพึงพอใจ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำนะครับการ ใช้งานนะครับตัว GoPro เบื้องต้นหลังจากที่เราแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะดูมาใช้งานว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับก็หวังว่าจะได้เขาเรียกว่าสมาชิกจะได้ แนวทางนะครับในการที่จะเอา GoPro Max ไป ถ่ายนะครับภาพบรรยากาศต่างๆนะครับได้ เขาเรียกว่าได้อย่าง create นะครับเพราะนี่อาจารย์ธิติก็ใช้ในวันแรกเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจารย์ธิติก็ดูคลิปนะครับของต่างประเทศที่เขามีการถ่ายกันเยอะเราก็เลยมาลองทดลองถ่ายกันบ้าง ภาพที่ออกมาก็ถือว่าน่าพึงพอใจในระดับหนึ่ง ภาพทั้งหมดวิดีโอทั้งหมดอาจารย์ตัดอาจารย์ธิติตัดต่อด้วยตัว iPad นะครับ นะครับอาจารย์ธิติมีความรู้สึกว่าการ render หรือการทำจาก iPad เนี่ยคุณภาพของภาพมันน่าจะดีกว่าแต่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หรือว่าลองเปรียบเทียบกับไฟล์ก่อนๆแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นั่นก็เป็น เอ่อลองเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ราคาอาจารย์ธิติว่า ในการเลือกซื้อกล้องเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ มีช้อยอยู่สองอันก็คือถ้าไม่ GoPro แปด ก็ Max ไปเลย ก็ถือลองลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับมันจะได้มุมภาพที่แตกต่างกัน GoPro แปด นะครับให้ถ่าย โฟร์ เค ได้แต่ GoPro Max ถ่ายไม่ได้ GoPro แปด สามารถที่จะ ทำไลฟ์ได้แต่ Max ทำไม่ได้ GoPro แปด สามารถที่จะ ต่อไมค์นอกได้ แต่ <coughs> โทษทีครับแต่ว่าตัว Max เนี่ยทำไม่ได้ นะครับดังนั้นก็ เอ่อมันก็จะมีข้อเด่นข้อด้อยนะครับแต่เรื่องการสั่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งสองตัวดีพอๆกันมีฟังก์ชัน Time Warp ก็เดี๋ยวอาจารย์ธิติจะ ทำให้ดูแล้วกันในในวิดีโอถัดไปว่า Time Warp ทำยังไง Time Lapse ทำยังไงมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วเวลาทำออกมาเนี่ยมันเหมาะกับลักษณะของภาพแบบไหนนะครับแล้วแบบไหนมันจะ โดนนะครับกับใจเรามากที่สุด นะเพราะว่า เอ่อจริงๆแล้วการที่ได้ภาพที่มันดูสวยงามเนี่ยมันก็ขึ้นกับการ create ของเราด้วยเราเนี้ยจะให้ติต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ